ว่างงานตกงาน ไม่มีบัญชีธนาคาร ขึ้นทะเบียนรับประโยชน์ทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Maitao Channel เราก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่าผู้ประกันตนค่ะ มาตรา สามสิบสาม ที่ว่างงานตกงาน แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกรณีว่างงานค่ะ รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมนะคะ กรณีว่างงานตรงนี้ค่ะ เมื่อขึ้นทะเบียนแล้ว แต่ระหว่างขึ้นทะเบียนว่างงานในระบบนะคะ ซึ่งตอนนี้มันสามารถที่จะขึ้นทะเบียนในระบบด้วยตัวเองได้ก็คือระบบ e-service นะคะ แต่ระหว่างที่ขึ้นทะเบียนว่างงานเข้าไปในระบบไม่ได้แนบบัญชีธนาคารค่ะ ก็เกิดข้อสงสัยว่าถ้าไม่ได้แนบบัญชีธนาคาร แล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนหรือเปล่า หรือว่าสามารถที่จะขึ้นทะเบียนว่างงานในระบบได้หรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ หรือถ้ายังไม่ทราบนะคะ ก็ย้อนไปดูคลิป ที่ไม้เท้า Channel นะคะ ได้ทำในเรื่องของ สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะคะ สำหรับผู้ประกันตนนะคะ คลิปก่อนหน้านี้มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบนะคะ ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงานนะคะ เมื่อมีการลาออกจากงาน หรือจะเป็นการถูกเลิกจ้างนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเข้าไปในเว็บไซต์ e-service นะคะ ของกรมการจัดหางานนะคะ เพื่อที่จะยื่นเรื่องขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แต่ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะว่าหากผู้ประกันตนไม่ได้แนบบัญชีธนาคาร จะต้องนำส่งเอกสารสปส.พื้นที่ใด หรือหน้าเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน ถ้าไม่แนบบัญชีธนาคาร ระบบจะยอมให้ขึ้นทะเบียนได้สำเร็จหรือไม่นะคะ คำตอบก็คือสามารถที่จะขึ้นทะเบียนว่างงานสำเร็จได้โดยยังไม่แนบบัญชีธนาคารนะคะ แต่จะต้องแนบไฟล์บัญชีธนาคารในระบบ e-service ค่ะ ที่เราขึ้นทะเบียนไปนะคะ ภายในระยะเวลา สิบสี่ วันค่ะ หลังจากขึ้นทะเบียนว่างงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนนะคะที่ยื่นเรื่องขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-service ของกรมการจัดหางานนะคะ หากยังไม่ได้ แนบไฟล์บัญชีนะคะ ก็ให้รีบแนบไฟล์บัญชีนะคะ ภายใน สิบสี่ วันค่ะ หลังจากที่ขึ้นทะเบียนเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่ทางประกันสังคมค่ะ เขาจะได้พิจารณานะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรา ให้กับเราได้ค่ะ